สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอคันเกียร์ แต่งครับ สามารถใส่ได้ทุกรุ่น เช่นเวฟโซนิก หรือใส่คู่กับเกียร์ยงก็ได้ครับ สินค้าจาก Moto-R ของค่าย Moto-R ครับ ตอนนี้ที่ร้านก็มีสีแดง สีเงิน และสีทองครับ สนใจ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ร้านอุดมยานยนต์ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด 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 สอง ราคาตรงนี้ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท ครับ จัดส่งด้วยก็ ค่า EMS อีกหนึ่งร้อยก็เป็น สามร้อยห้าสิบ บาท รับจัดส่งทั่วประเทศครับ สอบถามรายละเอียด ตามเบอร์ โทรที่ให้ไปได้เลยนะครับ